ช่วงนี้ฝนตกหนักในหลายพื้นที่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือบางส่วนนะคะก็ทำให้เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานเร่งขุดลอกคูคลองและท่อระบายน้ำเพื่อป้องกันน้ำท่วมในแต่ละพื้นที่ขณะที่บางจังหวัดค่ะต่างก็เร่งปรับตัวอยู่กับน้ำนะคะติดตามได้ในรู้ทันน้ำค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมกลับมาพบกันในรู้ทันน้ำ Water Watchdog ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยค่ะ น่านเป็นอีกจังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาอุทกภัยเมื่อปีที่ผ่านมา แต่หลังจากที่รัฐบาลกำชับให้ทุกจังหวัดเตรียมพร้อมและแก้ไขปัญหาอุทกภัย เขาก็เริ่มดำเนินการแล้วเช่นกันค่ะ เทศบาลเมืองน่านออกสำรวจท่อระบายน้ำและเครื่องปั๊มน้ำเสียตามจุดต่างๆ เพื่อเตรียมพร้อมรับมือปัญหาน้ำท่วมที่อาจจะเกิดขึ้น โดยพบว่ามีเครื่องปั๊มน้ำหลายตัวชำรุดเสียหายใช้การไม่ได้จากการถูกน้ำท่วมเมื่อปีที่ผ่านมา ซึ่งเทศบาลเมืองน่านได้ของงบประมาณ หกสิบเก้า ล้านบาท ซ่อมแซมและจัดซื้อเครื่องสูบน้ำใหม่พร้อมกันนี้ยังใช้เครื่องสูบน้ำที่มีอยู่ สี่ เครื่อง สูบน้ำที่ค้างอยู่ในท่อไปลงทางระบายน้ำเข้าสู่ท่อบำบัดน้ำเสีย เพื่อระบายน้ำที่ท่วมขังในตัวเมืองให้ไหลสะดวกขึ้น ซึ่งวิธีนี้ก็จะเป็นการลอกท่อระบายน้ำไปในตัวด้วยค่ะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นๆ ก็สามารถนำวิธีการเช่นเดียวกับเทศบาลเมืองน่านไปใช้ได้ด้วยนะคะ เพราะจะได้เตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมไปพร้อมๆกับรัฐบาลด้วยค่ะ สารคดีสั้นหนึ่งน้ำใจเดียวตามรอยพระราชดำริวันนี้ จะพาคุณผู้ชมไปชมแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการอนุรักษ์ป่ากันค่ะ
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมาร ทรงเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่อาณาประชาราษฎร์มาอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่ทรงพระเยาว์ได้โดยเสด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนีไปในการเยี่ยมราษฎรตามภูมิภาคต่างๆของประเทศตลอดมา ทรงสั่งสมพระประสบการณ์เกี่ยวกับบ้านเมืองและชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรอย่างดียิ่ง พระองค์ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเพื่อส่งเสริมด้านการเกษตรอันเป็นอาชีพหลักของปวงชนชาวไทย โดยเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ในการพระราชพิธีพืชมงคลเป็นประจำ และเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เสด็จพระราชดำเนินเป็นประธานในการทำนาสาธิตโดยใช้ปุ๋ยหมัก ณ ตำบลดอนโพทอง อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี ในการนี้ได้ทรงปฏิบัติการสาธิตการทำนาด้วยพระองค์เอง และทรงถอดฉลองพระบาท ถลกพระสนับเพลา ทรงพระดำเนินลุยโคลน หว่านพันธุ์ข้าวปลูกและปุ๋ยหมัก ในแปลงนาสาธิต ซึ่งไม่ได้มีหมายกำหนดการไว้ก่อนเป็นการล่วงหน้า ยังความชื่นชมโสมนัส ปลาบปลื้มปิติ และซาบซึ้งในพระราชจริยวัตรแก่บรรดาข้าราชการและราษฎร ที่มาเฝ้าทูลละอองพระบาทในพิธีการวันนั้นเป็นอย่างยิ่ง
รอบรู้กับสบอชวันนี้ค่ะจะพาไปดูความพร้อมของชาวบ้านจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ปรับตัวอยู่กับน้ำค่ะ ที่เห็นอยู่นี้คือรถจักรยานยนต์สามล้อสะเทินน้ำสะเทินบกชื่อพิเทินหนึ่งของคุณวิชัยบุญถนัดค่ะผู้คิดค้นรถคันนี้โดยเขาได้นำมาทดลองขับในแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นครั้งแรกหลังจากคิดค้นมานานกว่าสองเดือนค่ะหลักการง่ายๆก็คือเขาไปหาซื้อรถจักรยานยนต์สามล้อที่อำเภอเสนามาดัดแปลงตัวรถมีการต่อทุ่นด้วยเหล็กเป็นกล่องคล้ายท้องเรือเพื่อรับน้ำหนักของรถเมื่อลงน้ำไม่จมแล้วก็ทำหน้าที่คล้ายเรือด้านบนเป็นที่นั่งของผู้โดยสารตามปกติส่วนด้านหลังติดเครื่องยนต์ขนาดหกแรงม้ามีไฮดรอลิกสามารถยกหางใบพัดลงจุ่มน้ำและยกหางใบพัดขึ้นเมื่อวิ่งบนถนนมีสายบังคับคล้ายหางเสืออยู่ที่หน้ารถเพื่อสะดวกการควบคุมทิศทางรถค่ะ น้ำหนักรถคันนี้อยู่ที่หกร้อยกิโลกรัมบรรทุกคนรวมคนขับได้ สามถึงห้า คนทำความเร็วบนถนนได้ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงและทำความเร็วในน้ำได้เหนือเรือขนาดเท่ากันค่ะราคารวมจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทแต่ก็ถือว่าคุ้มค่าในการใช้เป็นยานพาหนะช่วงน้ำท่วมนานๆนะคะ คุณผู้ชมที่มีรถสามล้อและอยากจะดัดแปลงให้เป็นรถสะเทินน้ำสะเทินบกแบบนี้นะคะก็ติดต่อหรือขอข้อมูลได้ที่คุณวิชัยบุญถนัดค่ะเพราะเขาพร้อมที่จะให้ความรู้กับคนทั่วไปนะคะสำหรับรู้ทันน้ำวันนี้สวัสดีค่ะ
แล้ววันนี้